Bring that ass back like a boom, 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 boom. Boom, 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 boom.
รับเติมรูบี้ราคาถูกได้ที่เพจ LUNGYUT Channal รับรองถูกใจปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNGYUT Channel นะครับผม โอเคครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Line Ranger นะครับผมซึ่งวันนี้นะฮะเรามาประจำการอยู่ที่ ไอ ดี สาม นะครับผมซึ่งเรามีภารกิจนะครับผม พี วี พี ตะลุยไปให้ถึงลีกตำนานนะครับผมซึ่งลุงมองว่านะครับผม ไอ ดี นี้เนี่ยมันคงจะใช้เวลายาวนานหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะฮะก็ดำเนินมาสู่ อี พี ที่สามแล้วนะครับผมก็จากเมื่อวานเนี่ยได้เล่นไประดับหนึ่งแล้วก็ตกมาที่ Master สองนะฮะเดี๋ยวเราไปซื้อขนกันก่อนนะฮะไปซื้อขนกันก่อนโอเคสิบสองขนบวกอีกแปดเป็นยี่สิบขนนะโอเคยี่สิบขนเนี่ยเราจะไปถึงไหนนะฮะโอเคไปครับผมเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับผมทีมนี้มีตัวการบินเลเวลเอ่อหนึ่งร้อยสี่สิบนะเออเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยซึ่งผมมองว่าเนี่ยน่าจะโดนผมตบยับเลยนะครับผมเออไปเราไปดูกันนะครับผมในเกมที่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวเรากันมาดูกันนะครับผมสิบรอบเนี่ยเราจะอ่าไต่ไปถึงมาร์ทหนึ่งลำดับที่เท่าไหร่และเราจะไปสู่เอ่อลีกตำนานได้หรือเปล่านะครับผมซึ่งผมบอกไปแล้วนะครับผมสำหรับ ไอ ดี นี้เนี่ยคือตัวที่เล่นเนี่ยตัวที่แบกทีมเนี่ยก็ว่าได้ก็คือตัวเจ้าเซลลี่แม่มดทำยาเสน่ห์นะฮะตัวนี้เลยนะครับผมเออพับโอ้เซลลี่ดาวินชีนะฮะยังไงครับก๊อปไม่ติดเลยนะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยใส่เกียร์หลบ skill เยอะนะเฮ้ยแช่โอเคแช่มาเหรอโอเคผมไม่ประมาทนะผมไม่ประมาทนะครับผมผมจะไม่ประมาทนะครับผมเหมือนเอ่อรอบที่แล้วนะฮะเกมสุดท้ายเนี่ยโอ้โหแพ้ยับเลยนะครับผมซึ่งเห็นเอ่อตัวการบินของเขาเนี่ยเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบนะแต่เราได้ใจนะไปตบเขาแต่ว่าตัวภาคพื้นดินของเราเนี่ยค่อนข้างเก่งมากเลยนะครับผมก็เลยทำให้ลุงยุทธแพ้ไปนะครับผมอ่ะมาดูเกมนี้กันก่อนนะเกมแรกประเดิมสวยๆหน่อยสิครับผมนี่นี่นี่โอ้โหมาแล้วมาแล้วนี่มาแล้วนะฮะโอ้โหเซลลี่แม่มดทำยาเสน่ห์นะครับผมนี่เรียบร้อยนะครับผมเป็นยังไงฮะเจ๋งไหมครับผมเกมแรกชนะไปนะครับผมแบบ ชิวๆครับผมชิวๆอืม ปั๊บ เฮ้ยเดี๋ยวขึ้นมาอันดับสองแล้วนะฮะขึ้นมาอันดับสองแล้วจังหวะนี้ก็ โอ้ไม่วะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปมาร์ทหนึ่งแล้วผมว่านี่น่าจะอยู่ แต่ต้องเฝ้านะครับผมแต่ต้องเฝ้า สงสัยเนี่ยผมต้องมาเฝ้า นอกรอบนะฮะเออ ปับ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 นี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ของเขามีเอ่อเซลลี่แม่มดเหมือนกันนะเออแต่ รู้สึกว่าจะไม่แม็กนะผมก็เลยเอา อ่าตัวการบินลงมานะฮะเออนี่ปับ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 นี่ดูครับมาดูที่หน้าป้อมเราก่อนนะจังหวะนี้โอ้ เป็นยังไงครับผมเออมาแล้วมาโอ้แต่ว่า เซลลี่เขาทำไมไม่ตายฮะ เดี๋ยวขอปล่อย เจ้าตัวการบินของเราออกมาเยอะๆก่อนนะจังหวะนี้โอ้โหอะไรเนี่ยหกสิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับผมเลือดของฐานทัพของเรา เฮ้ยใส่เกียร์อะไรวะ ตีไม่ตายครับผม เอ้ยอะไรเนี่ย เอาเอาเอาสิเอาสิ ตายยังตายยังตายแล้วนะครับผมตายแล้ว ทีนี้ตัวของเราต้องปล่อยตัวเอ่อ ภาคพื้นดินมาเยอะหน่อยนะครับผมเอามันมาอีกตัวหนึ่งแล้วครับผม โอ้โหครับเหนื่อยนะเนี่ยเหนื่อยนะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยประมาทไม่ได้นะเนี่ยประมาทไม่ได้นะเนี่ย เออโอเคโอเค โอเคครับของเขานี่เรียบร้อยนะครับผมเป็นไงฮะใช้ตัวบินเท่ากับโกง <laughs> โกงตรงไหนอะครับ เรียบร้อยนะฮะ ตบเลเวล แอล ยี่สิบเจ็ด ไปนะครับผม โอเคขึ้นมามัดหนึ่งแล้วนะฮะ อยู่ที่ลำดับที่สองร้อย ห้าสิบหกนะฮะโอเคไปครับ โอเคเขามีตัวบินนะแต่ตัวการบินเขาเลเวลแค่หนึ่งร้อยสี่สิบนะคือต้องขึ้นแล้วจังหวะนี้ ไอ ดี นี้ต้องขึ้นไปสัมผัสลีกสูงสุดแล้วนะครับผมอืม เดี๋ยวยังไงเรารอดูรอชมอ่า หลังปิดลีกด้วยนะครับผมให้กำลังใจกับ LUNGYUT Channel ด้วยนะครับผมน้องๆฮะ ครับตัวบินเขามาแล้วนี่นี่ตัวบินเขามาบินมาแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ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 บินมาโอ้โหพัดก่อนเลยนะฮะจังหวะนี้ผมจะขอ ผมจะขอว่าผมจะต้องพัดแล้วครับไม่งั้นเละฮะต้องพัดแล้วจังหวะนี้ แช่มาครับผมแช่แล้วดูดูก่อนครับดูก่อนว่า นั่นเห็นไหม บอสเดี๋ยวนี้โหดมากเลยนะครับผม เป็นบอสที่โหดจริงๆนะฮะ บึ้มนี่โดนซะ โดนไหมฮะโดนไหมฮะจังหวะนี้โดนไหมครับนี่นี่ สลี่หิมะนี่เก่งมากเลยนะครับผมเก่งมากจริงๆนะครับโหดูครับจังหวะนี้ มูลดุริยางค์บัฟรัวๆเลยครับผม บ้ามันสุดยอดจริงๆนะฮะสำหรับเจ้ามูลดุริยางค์นะฮะอือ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 โอ้โห นี่ฮะ เอ๊โกงครับผม <laughs> โกง บอกเลยว่าโกงนะครับผม ใครใช้ตัวบินเท่ากับโกง <laughs> เฮ้ยทีมอะไรอ่ะเมื่อกี้ทีมอะไรอ่ะ โอ้โหทีมอะไรฮะ โอ้โห น้อง ยู เอฟ โอ นะครับผม จัดทีมอะไรก็ไม่รู้นะครับผมรีดีกว่านะฮะ ไอเราก็นึกว่าบอทนะฮะเออทีมนี้ยังโหดนะครับ แต่ว่ามีมูลผีจีนอยู่ตัวเดียวนะฮะ อืมเอาไงดีเนี่ย โอเคครับขอสู้นะฮะขอสู้ เจ็ด สอง สิบสี่อีกเจ็ดครั้งนะเดี๋ยวเราไปแบบรวดเร็วเลยนะครับผมผมมา พี วี พี ให้ดูกันนะฮะเพื่อความสนุกสนานนะเออจุดประสงค์ของเราเนี่ยปั้นตัวมามันก็ต้องมีบ้างนะครับผมไต่ลีกไต่แรงกันหน่อยนะฮะเออ ต้องมีบ้างนะปั้นมาแล้วถ้าเอามายืนโชว์สวยๆนี่ไม่ดีนะต้องเอามาต่อสู้กันบ้างนะครับผมในอ่า โหมดจัดอันดับกันบ้างนะครับผมเออเราจะจบที่แรงค์ไหนกันเดี๋ยวรอชมหลังวันนี้สี่ทุ่มกันเลยนะฮะเป็นกำลังใจให้ ไอ ดี สาม กันด้วยนะฮะใครเจอก็มาแจกแต้มได้นะครับผม <laughs> ได้นะแจกได้นะโอ้โหทีมภาคพื้นดินเขาเจ๋งมากเลยนะครับผมเจ๋งมากเลยโอ้โหโหดโหด เฮ้ยสงสัยลุงต้องเอาเจ้าคิงลงแล้วจังหวะนี้ฮะเจ้าคิงโหดมากนะเจ้าคิงโหดโหดจริงนะ โหดจริงครับจังหวะนี้ เฮ้ยโอ้โหดูดิวิ่งมารัวๆเลยครับผมบาวตัวตลกขอพัดแล้วจังหวะนี้พัดแล้วพัดแล้วครับผม โอ้โหคิงโหดมากคิงโหดมากฮะ แพ้หรือเปล่าไม่แพ้ไม่แพ้ครับดันได้ดันได้ จังหวะนี้เราต้องพึ่งพาซัลลี่แม่มดทำยาเสน่ห์แล้วฮะ โอ้ my god อ๋อเขาพัดไปแล้วนะโอเคเรียบร้อยนะชนะไปโหสุดยอดนะฮะ โอ้ my god นี่ครับมามามาไปแบบรวดเร็วเลยนะครับปั๊บอืม ตัวการบินเขาเนี่ยเอ่อเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบแต่ของลุงเนี่ยเป็นตัว อืม ตัว max แล้วนะครับแต่ของเขาก็ กระสือเขาเนี่ย max แล้วนะครับผมไปเราไปลุยกันนะครับผมต้องสู้ทุกทีมนะฮะ ไปครับผม ไปฮะไปฮะสู้กันไปสู้กันไปครับผมปุ๊บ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  ก็มาดีครับเดี๋ยวขอดูความสามารถของเจ้าสลีหิมะกันหน่อยแล้วกันนะฮะว่าจะสามารถโค่นตัวแม็ก ฝั่งตรงข้ามลงหรือเปล่าโอ้โหขึ้นพลาดตลอดเลยอะครับตีไม่เข้าเลยอะครับ ยังไงอะครับเนี่ยครับโอ้โหครับผม โอ้โหครับผม ตีไม่เข้านะฮะโอ้โห ไม่นะ อย่านะครับ อย่าทำอย่างนี้นะครับ เราใช้เขาเราใช้ได้เขาก็ใช้ได้นะครับผมเออ โอ้โหโดนโอ้โหโดนความสามารถ hyper ของเอ่อ โคนี่นักเรียนโอ้ my god โอ้ my god ขอขอเยอะๆขอเยอะครับโอ้โหสลีหิมะมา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 โอ้โหเร็วๆหน่อยสิวะ เฮ้ยไม่นะ โอ้ยหัวโอ้โหเรียบร้อยครับผม ถ้าแม็กนี่เอาไม่อยู่นะเราต้องหาตัวกันบินมาสองตัวนะครับผม พลาดนะประมาทนะเราต้องเอาสองตัวนะครับผม ถ้าฝั่งตรงข้ามของเราเนี่ย level max แล้วเนี่ยเราต้องเอาไปสองตัวนะครับผมเออโอเคไปอีกห้ารอบนะฮะ ชึบ ยังไม่ได้ดูตัวเลยขอดูตัวก่อนแล้วกันนะฮะ ขอเล่นทุกรูปแบบอ่ะสำหรับตัวนี้ max ก็จริงนะแต่ว่า แซลลี่หิมะตัวเดียวเอาลงนะครับผมเอาลงมามาเราไม่ได้แก้ทางอะไรเลยนะครับผม เราเจอเราก็จัดเลยนะครับผมจัดเลยนะฮะเออสลับตำแหน่งไหมสลับตำแหน่งไหม เพิ่ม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 มามามาโอเคฮะ ได้อยู่นะได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่ครับจังหวะนี้ เมริโอดัสของเรานะยืนอยู่ ยืนคือพูดง่ายๆยืนแทงนะฮะจังหวะนี้แทงอยู่นะแทงอยู่แต่ว่าตัวเจ้าเอ่อเอ็ดเวิร์ดนะครับผมเอ็ดเวิร์ดบินฝั่งตรงข้ามนี่รู้สึกว่าจะบินเร็วซะเหลือเกินนะเราประมาทไม่ได้แล้วนะฮะมาอยู่ที่มาสหนึ่งเนี่ยเราต้องแบบ เราต้องแบบ ปับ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  มาดูกันนะฮะว่าจะไหวไหมโอ้โหเอ็ดเวิร์ด ขนาดเอ็ดเวิร์ดเรายังเอาไม่อยู่เหรอ เฮ้ยมันใช่ไหม เฮ้ยพักก่อนพักก่อนไม่ละไม่ไม่ไม่ no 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 ฮึบเรียบร้อยโหดูดูดูจังหวะนี้นี่ มาดิครับมาดิครับมาดิครับ มาดิครับ มาดิครับ มือหูครับ โอ้โหครับผมเส้นจะแดงผ่าแปดนะเมื่อกี้นะโอ้โหผ่าเก้าเลยนะครับเฮ้ยอย่าหลุดมาดิเฮ้ยอย่าหลุดมาดิโอ้โหไม่ชอบเลยอ่ะ เฮ้ยอย่าหลุดมาดิเพื่อนทีเดียวเราตายนะโอ้โหอีกแล้ว โอ้ยประมาทมากเลยนะฮะโอ้โหเรียบร้อยนะครับผม โอ้จังหวะนี้โอ้โหอยู่แค่เอื้อมนะครับอยู่แค่เอื้อม ตัวการบินผมมีตัวเดียวด้วยนะฮะไม่ได้ปั้นมูลผีจีนเอาไว้นะครับผมเออคือ สำหรับทีมนี้มีตัวคิริวเดี๋ยวขอปรับทีมนิดนึงแล้วกันนะฮะขอปรับทีมนิดนึงนะเราใช้ตัวเราจะลองถอดตัวบินออกนะครับผม ถอดตัวบินออกนะฮะถอดตัวบินออกเดี๋ยวผมขอ อ่าจัดทีมใหม่นิดนึงนะครับผมเดี๋ยวผมดูก่อนว่าผมมีตัวไหนบ้างที่ถ้าพอจะ เล่นได้นะครับผม ดีอันเน่ไม่มีเกียร์นะโห เราจะใช้ โอ้ my god เราใช้อะไรดีฮะเราใช้ตัวไหนดีครับผม ตัวนี้ก็ยังไม่แม็กยังไม่อยากเอาขึ้นทำเนียบนะฮะเออ ใช้เห็ด ดีไหมครับผมใช้เห็ดอ่ะเดี๋ยวลอง เราลองแบบว่าใช้เห็ดแทนเอ่อ ดาวินชีดูนะครับผมสำหรับเกมนี้นะ อ่ะมาลองดูกันนะครับผมปับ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  โอเคครับดาวินชีมาเอ้ยไม่ใช่ดาวินชีนะครับขออภัยนะเป็นเอ่อ แซลลี่เห็ดพิษนะฮะเป็นแซลลี่เห็ดพิษนะครับผม มาลองดูนะถ้าเกิดลุงไม่มีตัวบินเนี่ยลุงจะชนะเขาหรือเปล่านะฮะเออ มาดูกันครับผมว่าจะชนะหรือเปล่านะจะชนะหรือเปล่าปับ นี่คือ ไอ ดี สามนะครับผมซึ่ง ปั้นมา ประมาณเออรู้สึกจะเกือบเกือบหนึ่งปีแล้วนะครับผม รู้สึกผมจะปั้นช่วงโคราโบที่เป็นสเลเยอร์นะครับผมมีลีน่าจังมีเกาหลีนะครับผมช่วงนั้นที่ผมปั้นขึ้นมานะฮะก็เป็นช่วงที่เริ่มทำช่องใหม่ๆด้วยนะครับผมก็ประมาณปีนิดๆแล้วนะฮะสำหรับ ช่อง Rule Channel นะครับผมก็แต่ก่อน ไอ ดี สามเนี่ยจะเป็น ไอ ดี ที่เราปั้นมาแบบ ฟรีๆเลยนะครับผมจนถึงจุดจุดหนึ่งนะฮะเราก็ เติมเข้าไปนะฮะนิดหน่อยนะครับผมเพื่อปั้นทีมขึ้นมาต่อสู้กับโหมดจัดอันดับนะฮะก็เลยทำให้ลุงจะต้องมาต่อสู้แบบนี้นะครับผมเออเจ้าเห็ด เจ้าเห็ดเนี่ยเจ้าเห็ดจะมาฆ่าคิริวนะครับก็ต้องมีการยื้อกันแบบ เยอะๆหน่อยนะฮะยื้อกันแบบแบบสุดๆนะครับผมจังหวะนี้ โอ้โหครับโอ้โหครับโอ้โหครับ ไม่นะครับไม่นะครับเดี๋ยวผมขอปล่อยเห็ดออกมาเยอะๆหน่อยนะฮะจังหวะนี้ นี่นี่เป็นยังไงครับผมนี่ โอ้โหครับเราเนี่ยจะแพ้นะฮะเราเนี่ยจะแพ้จริงๆนะเอาจริงๆนะครับผมเราเนี่ยจะแพ้เพราะว่ายื้อนานๆเนี่ย เรามีสิทธิ์แพ้ได้นะครับผมแต่ว่า เรารอจังหวะเขาพัดอยู่นะครับผมให้เขาพัดมาก่อน เราค่อยพัด กลับนะครับผมเออมาสู้กันต่อสู้กันต่อนะยื้อได้นะเพราะว่า ลุงไปจัดโทรศัพท์มาใหม่แล้วนะครับผมซึ่งเอามาไว้เล่นเกมโดยเฉพาะเลยนะครับผมเพื่อให้น้องๆได้ดูได้ชมกันแบบ เต็มจอแล้วก็แบบคุณภาพระดับ เอช ดี กันเลยทีเดียวนะครับผมแบบไม่มีแหลกไม่มีกระตุกนะครับผมสำหรับการ พี วี พี นะฮะนี่ ดูครับผม อ่ะให้ทายให้ทายครับผมว่าเป็นโทรศัพท์รุ่นไหนนะครับผมอ่าผมให้ทายผมให้ทาย ดูจังหวะยืนนะครับผมคอมเอ่อ เครื่องของเราเนี่ยไม่กระตุกเลยแล้วก็ เล่นได้ลื่นปรื๊ดลื่นปรื๊ดกันเลยทีเดียวนะครับผมนี่เปิบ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  ปั๊บปั๊บเรียบร้อยครับ yes ชนะแบบ หืดจับนะครับผมกว่าจะเอาลงนะครับผมคนนี้เลเวล L ยี่สิบนะครับผมไปกันต่อนะ อันดับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกแล้วนะครับผมขนลุงอยู่ที่หก หกขนรุ้งนะครับผม มีตัวบินนะทีนี้เราเจอตัวบินเราก็ขอถอยนะฮะ โอเคตัวนี้ไม่มีตัวบินแต่เราสู้ได้เพราะว่า ผมขอปรับทีมนิดนึงนะฮะผมจะใช้ เอ่อผมจะใช้เจ้า ฮัตสึโฮะนะฮะเดี๋ยวผมขอดูเกียร์นิดนึงนะฮะ ฮัตสึโฮะเราสามารถใส่เกียร์อะไรได้บ้างนะแล้วเราจะสามารถ ถอดจากตัวไหนอ่ะถอดจากตัวนี้มาเลยก็แล้วกันนะฮะสำหรับเจ้า Moon Baseball นะครับผม Moon Baseball นะเออ Ranger ธาตุไฟนะครับผมสำหรับ ฮัตสึโฮะ ผมจะต้องผมจะต้องหาเกียร์กลางนี่ฮะเอาตัวไหนดีครับผม โอ้ my god เราเลือกยากจริงๆนะครับผมจังหวะนี้อืมมาใส่ไปเพื่อที่จะมาต่อสู้นะครับ พับเข้าไปฮะเออเดี๋ยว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 นะครับ โอเคใส่เป็นชุดคริสต์มาสไปนะครับผมส่วนช่องท้ายเนี่ยเราใส่เป็นเอ่อ เกียร์ของลีโอนาร์ดนะครับผมมามาเรามาต่อสู้กันนะครับ แล้วก็ขอสลับตำแหน่งนิดนึงนะครับผมปั๊บปั๊บ เออเราจะเอา ฮัตสึโฮะมาอยู่ทีมนี้นะฮะ ฮัตสึโฮะมาอยู่ทีมนี้นะครับผมนี่พับนะฮะแล้วก็ เอาเจ้าจระเข้นะมาอยู่ทีมนี้นะอ่าเราปรับเปลี่ยนทีมนะเพื่อที่จะเอาฮัตสึโฮะนะครับผมมายืนค้ำเจ้าตัวเกียโรโลของฝั่งตรงข้ามนะ Ranger ธาตุไฟนะครับผมไปฆ่าเกียโรโลธาตุไม้นะครับผมอ่ามาดูกันนะครับผมว่า จะได้ผลขนาดไหนนะครับผมสำหรับฮัตสึโฮะนะ ฮัตสึโฮะเป็น Ranger สายพลังที่ไม่มี damage นะครับผมแต่เป็น Ranger ที่ยืนใกล้นะฮัตสึโฮะมี damage พิษนะครับผมอ่า นี่แต่ว่าเป็น Ranger ยืนใกล้นะครับผมก็มีความถึกนิดนึงนะครับผมก็ แต่พูดถึงความถึกสู้เจ้าคีริวไม่ได้นะสู้เจ้าคีริวไม่ได้แต่ไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่านะเกมนี้เพราะว่าฝั่งตรงข้ามมีคีริวลุงลืมลืมไปเลยนะฮะว่าลืมดูไปว่าเขามีคีริวนะครับแต่มาโฟกัสที่เจ้ากบไงฮะมันก็เลยโอ้โหอะไรเนี่ย ยื้อไม่ไหวนะจังหวะนี้ยื้อไม่ไหวแล้วฮะยื้อไม่ไหว คีริวครับดูคีริวดิโอ้โหแบกแบกทีมมากเลยไอดีนี้ไม่มีคีริวนะครับผมมีแต่ฮัตซึโฮะนะครับผมแล้วก็ คาริสแล้วก็ซากุระนะครับผมโอ้โห มาครับยื่นต่อยื่นต่อนะเราใช้เอ่อ อาศัยเจ้าจระเข้มาอ่ามาทำ หมายถึงตีพื้นที่นะครับผมอ่าก็สามารถทำให้ซากุระตีได้แบบพื้นที่ได้แรงนิดนึงนะครับผม มามาดูกันครับผมยื้อกันไปเรื่อยๆนะอ่ะก็เอาเกมยื้อมาให้ดูให้ชมกันนะครับผมน้องๆฮะนี่นี่นี่จังหวะนี้แต่ผมมองแล้วเกมเนี่ย ผมมองแล้วครับผมว่ายังไงเนี่ยเราต้องแพ้แน่ๆครับผมเกมนี้เพราะผมดูตัวฝั่งนี้ออกมาแล้วนะผมจะยื้อนะผมจะไม่พัดเลยอะมาไม่พัด ไม่พัดนะถ้าไม่มาอยู่หน้าป้อมเราเนี่ยผมจะไม่พัดเลยผมจะไม่พัดเอ้ยเขามีตัวกันบินอยู่นี่โอ้โห my god โอ้โห my god โอ้ my god โอ้โหขี้แรงจัด ต้องพัดแล้วจังหวะนี้ อ้าวได้นะได้นะอย่าตีมาเต็มเต็มปิวว่อนบอกเลย โอ้ my god my god ปิวว่อนเลยนะครับผมจังหวะเมื่อกี้นะครับผมปิวว่อนไปเลย มามาเอาดิครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับนี่ฮะจังหวะนี้จังหวะนี้เป็นไงแตกไหมครับ แตกไหมครับ จะแตกไหมครับ จะแตก โอ้โหมันอึดถึกทนจริงๆนะครับผมสำหรับป้อมของเขาโอ้โหเรียบร้อยนะฮะ โอ้ชนะนะฮะก็ชนะไปได้นะครับผมโอ้โหแบบรุ้นแบบหืดจับเลยนะฮะขึ้นมาที่ลำดับที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าแล้วนะฮะเออ ต่อสู้ได้อีกสองครั้งนะครับผมมาเรามาดูกันคนนี้โอ้โหเลเวลเยอะไปนะก็เลือกดีๆเลยนะครับผมขึ้นมาตรงนี้แล้วต้องเลือกดีๆนะโอเค ก็ถึงเวลาที่เราจะเอาตัวโกงของเราลงสนามแล้วนะครับผมขอ อนุญาตเปลี่ยนเอาเจ้า แซลลี่แม่มดมานะฮะแล้วก็ปรับเปลี่ยนทีมนิดนึงนะเพราะว่าฝั่งนู้นไม่มีตัวบินใช่ไหมครับ เราจัดไปฮะเราก็เอาตัวการบินออกไปสิเออ นี่ครับแบบนี้เลยนะฮะมา มาลุยกันนะฮะไปครับผมอีกสองเกมนะเกมนี้และอีกหนึ่งเกมนะครับผมเดี๋ยวลุงจะไปเล่นนอกรอบดูนะครับแล้วก็ขอกำลังใจจากเพื่อนๆน้องๆพี่ๆด้วยนะครับผมสำหรับ ไอ ดี สาม เนี่ยเราเนี่ยจะสามารถไปถึงฝั่งฝันหรือเปล่านะฮะเออ ปับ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 โอ้ my god ไม่นะ ทีมภาคพื้นดินเขาเจ๋งมากๆเลยนะครับผมจังหวะนี้ เราต้องมีการลักไก่นะฮะลักไก่เอาเซนโอ้โหซารี่แม่มดของเราบินช้ามากเลยนะครับ ต้องเปลี่ยนเกียร์หรือเปล่าเนี่ยโอเคไปได้อยู่นะไปได้อยู่โอเคเน้นถึกๆไว้หน่อยนะพลังชีวิตเยอะๆนะเออไปละถึงถึงป้อมฝั่งตรงข้ามแล้วนะครับผมทีนี้เรามาดูที่กลางแมปของเรากันเลยนะครับผมปุ๊บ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  โอ้โห โอ้โหอะไรกันเนี่ย โอ้โห โอ้โหอ่าโอเคโอเคโอเคใช้ตัวบินเท่ากับโกงนะครับผมอาตามนั้นเลยนะครับผมสำหรับน้องๆที่มาคอมเมนต์นะเรียบร้อยนะฮะชนะครับผม นี่ครับผมเราก็ต้องรู้จักพลิกแพลงเกมการเล่นไปแมตช์ต่อแมตช์นะครับผมก็ เรียบร้อยไหมขึ้นมาที่อันดับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะฮะโอเค โอ้ my god คนนี้นะโอเคเราใช้ตัวบินได้ไปกันเลยครับผม ฮึบผมว่าเกียร์เนี่ยน่าจะเหนือกว่านะครับผมน่าจะเหนือกว่าฝ่ายตรงข้ามเยอะทีเดียวเลยนะครับผมสำหรับ รอบสุดท้ายรอบนี้นะครับผมโอเค อืม โอเคโอเคโอเคมาแล้วฮะมาแล้วฮะจังหวะนี้ มาที่ หน้าป้อมฝั่งตรงข้ามนะฮะ ยังไงครับเซรี่แม่มดทำยาเสน่ห์ของเราอ่าเจ๋งทีเดียวตีไม่เข้านะครับผม บอท เอ ไอ อ่อนนะจังหวะนี้เนี่ยเซรี่แม่มดทำซุปของเรา เฮ้ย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 ไม่ได้นะเนี่ยไม่ได้เนี่ยโอเคโอเคเอาจระเข้มาหน่อยจระเข้มาตีกระเด็นตีกระเด็นนะฮะ ตีกระเด็นหน่อยตีกระเด็นหน่อยอย่าเพิ่งพัดนะครับ ขอชนะสวยๆนะเกมสุดท้ายนะจะได้ขึ้นอันดับไปสักประมาณหนึ่งร้อยนิดๆนะครับเอ้ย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 ไม่นะครับผม ไม่นะไม่นะยื้อไปก่อนฮะยื้อไปก่อนเพื่อน เพื่อนยื้อไปก่อนยื้อไปก่อนเขาจะแตกนี่เรียบร้อยนะฮะชนะไปนะครับผม สุดยอดนะครับผมสำหรับภารกิจตีขึ้นมาอันดับเจ็ดสิบหกแล้วนะต่อไปนี้นะครับผมลุง จะต้องเฝ้านะครับผมเฝ้ายันถึงสี่ทุ่มนะฮะเพื่อให้ ไอ ดี นี้ อ่าประสบผลสำเร็จนะครับผมก็เรียบร้อยกันไปนะครับผมจบกันไปนะครับผมก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง LUNGYUT Channel กันด้วยนะครับผมน้องๆฮะก็เดี๋ยวเรามี ภารกิจกันนะครับผมถ้าเกิดครบ ห้าหมื่น sub ไวๆนี้ผมจะมีกิจกรรมแจกครั้งยิ่งใหญ่นะครับผมก็ยังไงก็ฝากน้องๆช่วยแชร์คลิปหน่อยนะครับเข้าไปพูดคุยกันได้ที่เพจ LUNGYUT Channel นะครับผมอ่าก็ยังไงนะฮะวันนี้ลุงยุทธก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย